สวัสดีครับ มาพบกับช่างแตน อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ช่างแตนพาไปดูบ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์ก็
Wow.
จะมีอยู่หลายแบบหลายสไตล์นะครับ ก็คือ อ่าถ้าลูกค้า จะชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถมาเลือกได้นะครับที่ ออฟฟิศของเรานะครับ ตอนนี้ ช่างช่างแตนให้ดูแบบสไตล์นี้ก่อนนะครับ มันมีหลายสไตล์นะครับ แต่แบบนี้ก็คือ อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ อ่า ด้านหน้าก็อาจจะมีไม้ตกแต่ง ประมาณนี้นะครับ
Wow.
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับแอร์ส่วนราคาเดี๋ยว ช่างแตนไม่รู้เลยนะครับ เพราะว่าช่างแตนไม่ใช่คน ที่เอ่อขายนะครับ ว่าช่างแตนเป็นคนที่ทำนะครับ โอเค พอเข้าไปในบ้านก็จะมีแอร์ แล้วก็ไม้ตกแต่งหัวเตียงประมาณนี้นะครับ อ่าไอ้ส่วนโต๊ะนี่มันไม่ใช่นะครับ โต๊ะนี่คือเราวางไว้เฉยๆนะครับ ก็คือ แค่แบบ วางมันนั่งเฉยๆนะครับ แล้วก็ จะมีห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ช่างแตน ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์นะครับ
Wow.
ก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มันจะมีอ่าง อ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ตู้กระจกนะครับ แล้วก็จะมีราวตากผ้าขนหนูแล้วก็ กระจกกั้นระหว่างห้อง shower ห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็มี จะมีแบบ น้ำอุ่นนะครับ โซนที่ น้ำอุ่นอาบน้ำนี่ลูกค้าจะชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็ สามารถเลือกได้นะครับ ก็ ตกลงกันได้นะครับ ว่าจะอายสไตล์แบบไหน แต่ที่นี่ก็สไตล์แบบนี้เขาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนราคา บ้านเดียวไอห้องนอนหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำก็ อ่าสอบถามแซวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า โพสต์เบอร์ไว้ข้างบนนี้นะครับอ่าเบอร์นี้ก็โทรไปสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ส่วน หลังนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีแบบสามห้องนอนสามห้องน้ำก็มีนะครับ สไตล์แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนี้ก็สองห้องนอนสองห้องน้ำก็มีเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนก็บอกได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้ามีแบบอยู่แล้วก็ลูกค้าก็ สามารถ มาฮะมาให้ทางบริษัทเรา ดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องราคาก็เราก็ตกลงกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่า สามารถก็คือโทรสอบถามเซลล์ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ